เครื่องบินมันจะชอบอยู่ตรงนี้พี่ อยู่ตรงนี้จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง
อันนี้คือเราจะไปหาเครื่องบินใช่ไหม
อยู่ตรงนี้มั้ง จุดหนึ่ง
เฮ้ยมุมขวาก็มีนี่ไงแถวๆนี้จะมีเครื่องบินอยู่ แถวเนี้ย
ลงนี่ลงนี่ ลงลงนี่เอารถ
ได้ได้ได้
โฟ
เอารถแล้วไปเอาเครื่องบินโอเควันดีครับผม
พาผมไปทำภารกิจนะ
สวัสดีครับผม
วันนี้มา Erangel นะฮะ
พี่ฮก พี่ฮกเล่นแมปใหญ่ป่ะ
ได้หมดครับผม
พาผมทำภารกิจนะ
ได้ครับเดี๋ยวกำลังเข้าครับ ภารกิจอะไรอ่ะ
ภารกิจพาร์ทไง
อ่า จัดปุยจัดปุย
พี่ได้เติมกันไหม
ไม่ได้เต็มครับ
ไม่ต้องได้เติมไหม
ไม่เติมครับผมถ้าเติมก็จะลอยๆหน่อยอะฮะ
<laughs> คนละเติมฮะไอ้สัส
เอาเหรอ
นั่นมันคนละเติมฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฮะ
โอเคโอเคผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะ
เฮียถ้าเติมก็จะลอยๆด้วย เฉียบเลยฮะถ้าเติมก็จะลอยๆนะฮะ
ลงไหนแฮม
มาผม shooting
โอ้โห
shooter
Shelter มึงเหอะ
เออ
งงมองหาตั้งนาน shooting รู้ไหมมองไปทางไหนมองไปสนามยิงปืน shooting ไม่มี mark
เอาเอฟไม่ได้เล่นเหรอ
เอฟบอก
พี่เอฟไปชักว่าวมา
อ่าชักว่าว <laughs> ไม่ใช่อาบน้ำ
อ๋อ
ใช่
โอเค เสร็จแล้วเรียกนะ ฟัง ฟังเพลงรอก่อนนะฮะ
โอ้พี่กว่าจะเสร็จนานพี่
เฮ้ยโถเราอื่นขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
จริงหรอก
โอ้ย
มันไม่จริง
ว่าไป
ถ้านายอึดขนาดนั้นนายต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละ
ช่วยอะไร
เฮ้ย นายใช้พวกแบบว่าสารคัดแบบว่าสารหลังช้าอะไร
<laughs> สิบแปดบวกอีกแล้ว
ขอโทษเอ่อ เอฟ ซี ตรงด้วยนะฮะ
อะไรนะอ๋อพี่ก็จังไรครับผม
ครับผมครับผม ผมไม่ใช่กรุงเทพครับผมเป็นคนจันทร์ครับผม
จำไหมพี่
<laughs> จันทร์ไรนี่ครับ
จังเลย
ปั๊ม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 
ของจริง ในรถปะ
พี่ไปไม่ถึงวะ
ถึงนี่ไงเนี่ยถึงอยู่
ทำไมพี่ถึงวะทำไมผมไม่
อ่ะพี่เทพอ่ะ
พี่อย่าเพิ่งตายนะพี่
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้โหบนหัวกูตัวหนึ่ง อ้าวขับรถมาแล้วอ้าวแย่งบ้านกูเฉย โอ้ไม่ ไม่ ไอสัตว์มามา
ลงหลุมได้นะพี่
เข้าบ้านก่อน
บ้านบ้านพี่มีคนบ้างอะ
มีเนี่ยขับรถวนอยู่เนี่ย ไม่มีปืนป่ะ ชิบหายแล้ว
กำลังไป สี่คูณร้อย
เฮ้ยมีปืน เค
มันยังวนอยู่ไหม
มันขับไปแล้ว
มันกลัวผมไหมดิ มันเห็นออร่าผมมันกำลังวิ่งไปหาพี่
จริงวะของจริงฮัลโหล แล้วใครมันเป็นคน drop กระสุนวะ drop แต่กระสุนเนี่ยไม่ drop ปืนให้กูเนี่ย สวย ผมได้แล้วครับผม
โคตรขี้โม้เลยป่ะ
ได้แล้วครับผมตอนนี้ได้ ยู เอ็ม พี นะฮะ
มันขับ buggy ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ buggy buggy
แต่ว่าตัวเดียวกัน
ประเด็นคือมันลงแย่งบ้านพี่เมื่อกี้ เฮ้ยมีรถขับขับกลับมา
ชิป
นั่นไง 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 เดี๋ยวก็เจอหรอกคาโนสโคบฮัลโหล
ตรง นึกว่า คนสำหรับกดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์กด
อ้าวแฮมแฮมเปลี่ยนชื่อเพจเหรอ
ใช่ ใช่
เอาเปลี่ยนทำไมอ่ะมันไม่ใช่เป็น เอ็กซ์ ทู เหมือนเดิมอะ
อ่าชื่อมันยาวเกินไป
เพจเก่า ใช้เพจเก่าโดนแบน
แหม X เอ็กซ์ ทู ต่อต่ออีกตัวนะแหมมันก็สองสองตัวอักษรมันไม่ได้ยาวอะไรเลย
เพจเก่ามันยาวเกินแล้วคนดูแบบว่า เอ็กซ์ ทู อะไร เอ็กซ์ ทู ไม่ตามดีกว่างี้ก็เลยเอา เอ็กซ์ ทู ออกใช่ป่ะแฮม
แค่เนี้ยโอ้โห
เออ มันยาวเกินไป อยากยิงคนนะครับผม
พี่แฮมเล่นด้วย อ๋อเต็มแล้วไอ้นาย กัน มันอยู่โกดังป่ะมี
โกดังนั้นแหละจะมาขับรถออกไปแล้ว
เฮ้ยอันไหนมีตู้หยอดเหรียญ
เออแบบนี้ไม่ค่อยเล่นแบบไม่ค่อยรู้ ได้ยินเสียงรถอยู่นะ ขับเข้าไปหาเพื่อนละเห็นนะ ไอ้เหี้ยมอไซค์มาบ้านเราหมู่บ้านเรา รอเลยรอเลย
สวยพี่ธง บื้อ
ไอเด็กเหี้ย
ขับมาทำไมวะ
คุยเลยสัตว์เจ็ดแม่
ขอลูกซอง ทำไมมันจอดวะ จอดแล้วมันตาย
จอดเดี๋ยว
เอามันพี่
ตายสอง
สวยเออ ทำไมโหดจังอะ ทำไมพี่ผมโหดจังอะ
แบบนี้ไม่ค่อยได้เล่น
เฮ้ย
แล้วพี่ก็แย่งคิวผมไปหมดเลยอะอุ๊ยอุ๊ยพี่ไม่
แฮม เฮ้ยทำทำทำไมแฮมแฮมเล่น setting ความละเอียดหน้าจอเท่านี้อะ
เท่าไหร่พี่
ไอไอพันเจ็ดยี่แปด
อ๋อ
คูณพันแปดสิบอะเพราะอะไรอะ
ผมมัน
ตัวมันอ้วนไง
มันจะทำให้ภาพตัวอ้วน
ใช่ใช่
อ๋อ
กระสุนหมดแล้วด้วย
มันจะยิงง่าย
นะครับผมผมไม่อยากคุยครับผมแบบนี้ผมก็คิวต่ำๆได้สองตัวฮะ
เออคุยหน่อย
เดี๋ยวคุณนิดหนึ่งนี้
พี่
เมื่อกี้ก็อะไรนะอ่าผมไม่อยากจะคุยครับเมื่อกี้ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าคาโนซักโคบอะครับผมล้มสองตัวสามตัวเลยฮะ
ดูดูคนไม่อยากคุยพี่ดู
โอ้ โอ้โหความไวแนวตั้งแฮมหนึ่งจุดเจ็ดห้าเลยเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหเฮีย
สุดปะ
โอ้โหโคตรสุดพี่ลองเคยปรับหนึ่งหนึ่งจุดหกอะไรเงี้ยนะ โอ้โหแม่งมันมันไวเกินอ่ะเหมือนแนวตั้งมันอ่ะ
ผม
ความรู้สึกว่าไม่มีใครฟังกูเลย
ผมเล่น
ไอ้เหี้ย
แต่มันดึงแต่แต่มันดึงไม่เยอะใช่ป่ะ
โอ้ เดี๋ยวปล่อยมาตั้งนานไม่มีใครฟังกูเลยน้อยใจนิดหน่อย
เอาตรงตรงเล่าใหม่ตรงเล่าใหม่ ขอโทษเนาะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยน้ำตาจะไหล
ขอโทษ
ไอ้เหี้ย โอ้ย
ตรงเล่าใหม่ตรงพี่พร้อมพี่พร้อมฟังแล้วตรง
ต่อยพี่เขา
ไม่มีปืนเหมือนกันเนี่ยผมก็ขอจังไงเบอร์สี่แต่ไม่เข้าใจโอ้โห
พี่ฮุกเล่นคอมไปเท่าไหร่อะ
หนึ่งจุดสามเจ็ด
เฮ้ยพี่เหรอ
แล้วก็ยัง ไม่ก็ปรับเองเป็นหนึ่งจุดสามเจ็ดแนวตั้งอะ มีคนใหม่อ่ะ
พี่ใครยิงอะ
หมายคน
ออกขวาเลย
เคยเคยปรับแบบพวกหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดอะไรเงี้ยมันมันเหมือนว่ามัน ไม่รู้ดิมันมันดึงมันมันอาจจะดึงนิดเดียวไงใช่ไหม แต่ว่าพวกความไวอื่นก็ห้าสิบเหมือนเดิมนะ ของแฮมเห็นของแฮมห้าห้า
ข้างหน้าพี่ตัวหนึ่ง
ธงไม่โชว์
สามตัวแล้วครับ
ไม่โชว์แบบ setting แบบคนอื่นเขาบ้างอะคนอื่นเขาก็มี setting ให้เห็นไหม
สี่ตัวแล้วครับ
เออ หมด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  สวยพี่
ไอ้เหี้ยแมปใหม่แมปใหญ่มันกูมือขึ้นเฉยเลย
ผมบอกแล้ว
งง
ต้องลองเล่นแบบนี้
แล้วประเด็นคือไม่มีปืนอ่ะ เอาเบอร์รี่เหรอ เชี่ยเลยนะกูเล่นเบอร์รี่เนี่ย
ไม่ผมมีแต่ ยู เอ็ม พี ว่ะ
พี่ก็ใช้ ยู เอ็ม พี เป็นปืนหลักป่ะ
พี่มี เอ็ม เอ มีคาที่ผมเนี่ยเป็นไหม
น่าสนใจนะ
สน เรื่อง
ไหนอะคะ
นี่ไง สน หมวกแต่ละตัว ได้คิวเดียวเองอะ ยิงพี่หกเอ้ยยิงพี่ตรงก็จะได้สอง
ใช่ยิงกูกูไหม <laughs> จะยิงกูเฉยเลยโอ้โห
เพื่อนมันตาย
เฮ้ยกระสุนกระสุนเทาไม่มีเลยอ่ะไอ้กระสุน ฟ้าไม่มีเลยอ่ะ ชิบหายละแล้วใช้ปืนอะไรดีวะ
ที่ ต้องเข้าวง
ได้ได้ได้กระสุนฟ้าพี่มีสามสิบห้านัดสุดท้าย
พี่ปั๊มยาน้ำให้เต็มอะ
รถก็มีไม่ไม่ขับอ่ะ
นี่นี่นี่ไปมอไซค์ดีกว่าเดี๋ยวผมพาซิ่ง
เฮ้ยเอาโถสวยงามครับ
เอ้ามอไซค์ยางแตก
เออ
งั้นขับวันนี้ไม่ถึงแล้วไง ผมอุตส่าห์จะขับมอไซค์พายกล้อซิ่งอะ
เดี๋ยวพี่จะใช้เบอร์เลี้ยวดีวะ
ไปใช้วงไกล
ได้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 
วงมันใหญ่ยิ่งไม่เหมือน
ไม่เอานะโดนระเบิดตายอ่ะ เลดโซนอย่างเงี้ย
บอกพี่ระดับผม
เอ้ยแต่กูโดนบ่อย <laughs> แบบเนี้ยโดนบ่อยมากบอกก่อนเลย จริงอยู่ดีๆก็ตุ้มตายทั้งคันเงี้ยบ่อยบ่อย
ระดับผมอ่ะพี่มากับแอมกูโตอ่ะ
หัวเอียงเฉยเลยจังหวะนี้
เฮ้ยชักว่าว
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
น้องผม เฮต้า
อ๋อ สองชั่วโมง
พี่มาขับแทนผมหน่อย
เจ็ดคิวเหรอ จริงเหรอ control หนึ่งนะอ่ะเลื่อนพี่เดี๋ยวไปที่สามดิ
แล้วจะในวง
โอเค เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยด้านซ้ายเห็นไหม
มีเหรอไม่แก
เออได้ยินเสียงอยู่
ไม่รู้ว่าผมปิดเสียงเกมไว้ แล้วผมขับรถชอบปิด
พี่ไม่ปิดว่ะพี่กลัวจะไม่ได้ยินว่ะ กลัวตาย เออตรงเนี้ยน่ากลัวบอกเลย จะมีใคร
พี่ผมเปล่า ศพวะ
มีคนมาแล้วอ่ะ
แป๊บนึง
เฮ้ยมีใกล้ๆได้ยินเสียงอยู่ ใกล้ๆได้ยินเสียงวิ่งอยู่นะเมื่อกี้
ไม่เจอวะ พี่คิดไงกับบ้านข้าง
นี่ มันได้ยินเสียงวิ่งว่ะไกลๆว่ะ
หลบใกล้ไกลนะ
เฮ้ย เสียง
อยู่ไหนพี่
เสียงใครพูดแล้วเมื่อกี้
ทำไมกูเปิดอันนี้แล้วมันดังเข้าไป
เฮ้ยใช้ เอ เค ดีกว่าไม่ไหวละ ถือ เอ เค และอุ่นใจนะ ทิ้งละ ก็ดี
ตัวอยู่ใกล้เราบ้าน
ประเด็นคือได้ยินเสียงอยู่หาไม่เจอ
จุดเล่น บ้านพี่มีเจอแล้ว
เหมือนได้ยินเสียงบ้านข้างๆอ่ะแต่มันไม่ออกมาเลย
เออแล้วแมปใหญ่จัง
อ่า
ใครออกไปแล้ว
ทำไมหลุดเหรอ
ไม่รู้เห็นมีใครออกไปก็ไม่รู้
แฮม
อ้าวเหรอ
หลุดไหม Discord ในเกมยังอยู่ปะล่ะ
ยังอยู่พี่ ได้ยินเสียงวิ่งแต่มันหายไปเลย
เราครับ
ฮัลโหลครับผมว่า ปาระเบิดล่อนะ ปาระเบิดล่อนะ
เพจ
มีรถมาหนึ่งคันครับผมกำลังแทงเข้ามาเลย รอเลยหลังหมู่บ้านเห็นปะวิ่งแล้ว
จอดเฉย
อ่าจอด
แถวบ้านนี้
อ่าดูละดูละ จอดด้วย ยิงดินโอ้โหมีไม้คันครับผม
ได้อยู่พี่ได้อยู่ปล่อย
เหมือนขับออกมา
ต้องขับรถอะ
ตรงนี้ไม่เห็นบ้านเอ้ยไม่เห็นรถเลยว่ะ
พี่ลองวิ่งไปเล่นบ้านนี้
ได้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 
แต่เสียงเสียงเคลื่อนอะ ไปแล้วอ่ะ ยังอยู่พี่ลง
โอเคได้
บ้าน เจ็บ
ผมมาหน่อยวัยรุ่นผมมาหน่อยบ้านเขียวใช่ไหม
มาร์คสามผมแล้ว
โอเคแล้วแล้ว ไม่โผล่ไปเลยอะ
น่าจะตีหนึ่ง
ก็ติ่มเกิน
เสี่ยวที่โดน
แต่ตัวใกล้ๆเราอะเรายังไม่เก็บไปไม่ใช่เหรอ
มันไม่มี
เฮ้ยแต่พี่ได้ยินเสียงอยู่นะตอนแรกที่พี่ลงอะ
วิ่งมา
ให้พี่ออกขวาปะ
ไม่ไม่พี่ถ้าพี่วิ่งอ่ะพี่ต้องวิ่งลายนี้
โอเค
ถ้าพี่วิ่งขวาพี่จะโดนยิงฟรีด้วย
ฟรีด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไรบังเลย
เดี๋ยวผมไปด้วย
โอเคออกซ้ายอ่ะ
ถ้าวิ่ง พี่ต้อง ตามผมตามผมมา
โอเคได้ได้ได้
มาลายนี้ ลายนี้มุมปิดได้ โอ้ยปิดก็เฮียแล้ว อยู่ไหนพี่เห็นปะ
ไม่เห็นนะ อ๋อออกออกมาจากบ้านละ
ออกมาแล้ว ระวังขวายิงนะ
อ่าล็อกบ้านขวาอยู่ครับตอนนี้
รอพี่รอ น็อกไปหนึ่ง
จะมีจะมีจะมีอีกแป๊บนึงหาอยู่หาอยู่ หน้าบ้านเลยวิ่งมาแล้วหน้าบ้าน โอ้ยเหยียบลงเกินตรงนี้ เฮ้ยตัวนั้นตายแล้ว โหอย่างเหี้ยเลย
พี่
ไม่น่าเลย รีบร้อนไปไหนเมื่อกี้โทษที หาจุนเขียวจ้า
ไอ้นี่ศพศพ ศพมีคูณสี่ ศูนย์เขียว
โอเค
จับเอเคแล้วเอ เอ้ยสกาว
หาจุนเขียวโอเค เอ เค พอละ แล้วก็เอ้ย
เก็บสโมกไปเยอะๆเลย
เอส แอล อาร์ ได้ปะ
เล่นเลย
โอเค
พี่ศพนั้นมีเพิ่มไหม
อะไรนะ
อะไรวะพวกมันไม่เพิ่มกันหรอ ได้เลย
ที่คูณสอง
พี่ต้อง
โอเคได้ละ
รอดู เข้าวง ไปเล่น พี่เล่น
คุณสี่อยู่กับเราแล้วใช่ไหมพี่ทิ้งพี่ทิ้งคาแล้วนะ
อืม บ้านนี้เล่นได้พี่
โอเค
ขับรถไปทิม
ขับรถทิ่มเลยเหรอ
อ่า
สวย
คือรถแล้ว
ไอ้เหี้ยชื่อลอตเตอรี่ทีวี โดนว่ะ
เฮ้ยหลัง
ยังมีอีกเหรอ อ่าข่าวขวามีอยู่นะเมื่อกี้เห็นเห็นอยู่แบบแบบ
ใจเย็นนะ โอ้โหเยี่ยมมุม ไม่ได้ นึง เล่น
ไม่มีมุมเล่นเลย ไม่มีชั้นสองนี่ว่าลืม
นึงให้บนเขา
เฮ้ยบ้านเดิมมีคนเข้าไปเมื่อกี้เสื้อสีเขียวเฮ้ยไม่ใช่สี สีที่สั้นอื่นอะจำไม่ได้ว่าสีอะไร
ตัวพี่
บ้านเขียวเห็นตัวเดียว รอเลยรอเลย
อยากเซฟรถ
ซ้ายนะซ้ายนะบ้านเขียวซ้ายนะไม่ใช่ขวา น่าจะอยู่ในบ้านเดียว แต่มันก็ต้องออกดิ
น่าจะวิ่ง ใช่น่าวิ่ง
เออวิ่งออกมาแล้วหนึ่งตัว อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ได้อะพี่ ล็อก มันต้องวิ่ง
ยังไงมันก็ต้องวิ่งอ่ะตัวต้นไม้
เราก็ต้องวิ่ง เราต้องไปชิดเขา
เออ เออเราชิดเขาเลยก็ได้ ออกหลังเลย
ขึ้นรถพี่ เฮ้ยหรือว่าเล่นตรงนี้ก่อน
แต่บนเขาด้านซ้ายมีอยู่นะ
ขอดูก่อนว่าตรงไหนตัว
แล้ววิ่งบนเขาตรง เอส ดับเบิลยู หนึ่งตัววิ่งลงมาแล้วเห็นป่ะเสื้อดำ เฮ้ยแต่เราต้องวิ่ง วิ่งเข้าวงอ่ะ
อาจจะไม่มีตรงเล่นเดี๋ยว
โอ้ยบนเขาสองสามตัวเลย เขาด้านหน้าเราตรง airdrop อ่ะเห็นป่ะ
ไม่เห็น
เหลือแปดคนสุดท้าย หลายตัวเลยมีคนล้มอยู่หนึ่งคน แล้วก็วิ่งขึ้นไปสามตัวโอเค
มันก็ ทิมนี้ได้พี่
ทิมเลยปะล่ะ
ผมลอง mark เอ้ย mark ไม่ติด เนี่ยไป
ไปไปไปเลยไปเลย
เราเล่น safe ดีกว่า
มันอยู่เขาขวาเห็นปะ
อ่าเห็นละ
โอเคสามสี่ตัวเลยนะ ยังไงข้างบนเนี่ย
ขับรถกวนตีนมา พี่เล่นตรงต้นไม้เนี่ย เล่นหลังรถเล่นหลังรถ ไอ้เหี้ยหลังรถก็เล่นไม่ได้
ขวามีด้วยนะขวามีด้วย
พี่ขึ้นรถ
ขึ้นเดี๋ยว
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ พี่ได้เก็บ airdrop ยัง
ยัง
โอ้ชนะเฉย
โอ้โห
ที่เหลือตายตัวหมด โอ้อุตส่าห์จะมาชาร์จ แชมป์แบบงงๆ
ชนะเฉยอะครับผม